จากเพื่อนรักเป็นรักเพื่อน เปิด 6 คู่รักดาราที่เป็นเพื่อนกันมาก่อน เพราะความใกล้ชิดสนิทสนมกันจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความรักเลยก็ว่าได้ แถมแต่ละคู่นั้นฝ่าดราม่ามาอย่างมากมาย แต่จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 หมากคิม เป็นทั้งคู่รักคู่จิ้นและยังเป็นคู่เพื่อนในแก๊งสี่หัวใจแห่งขุนเขา ที่เรียกได้ว่ากว่าทั้งคู่จะเปิดตัวคบกันนั้นก็ฝ่าดราม่ามาอย่างมากมาย จนปัจจุบันก็คบกันเข้าปีที่ 8 แล้ว แถมทั้งคู่นั้นยังสวีทหวานโชว์ความรักแบบคนคลั่งรักได้ฟินมาก จนแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการต่างเชียร์ให้คู่นี้เขาขอกันแต่งงานและละครังวิวาห์กันสักทีเพราะดูทั้งหมากและคิมนั้นพร้อมกันสุดๆแล้ว อันดับที่ 5 แอนภูริสำหรับแอนและภูรินั้นเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันมานานทีเดียว ตั้งแต่ต่างฝ่ายต่างยังมีคนรู้ใจของตัวเอง จนทั้งคู่นั้นเลิกกับแฟน สองเพื่อนจึงให้คำปรึกษาและปลอบใจกัน เหมือนต่างฝ่ายต่างคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ประกอบกับทั้งคู่นั้นมีความชอบที่คล้ายๆกัน ความผูกพันจึงค่อยๆก่อตัวเป็นความรักท่ามกลางกระแสดราม่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพราะภูริเองก็เป็นเพื่อนรักกับอดีตแฟนของแอน จนเกิดประเด็นเพื่อนแย่งแฟนเพื่อนขึ้นมา แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรักก็ชนะทุกอย่าง จนกระทั่งทั้งคู่นั้นแต่งงานและมีโซ่ทองคล้องใจแล้วนั่นเอง อันดับที่ 4 พุทธและจุ๋ยมาถึงคู่รักที่พบกันครั้งแรกจากการร่วมงานละคร จนเวลาล่วงเลยผ่านไปทั้งสองก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น จนเหมือนว่าจะเริ่มขยับความสัมพันธ์เป็นคนรู้ใจ ซึ่งคู่นี้ก็ต้องเผชิญกับกระแสดราม่าแอนตี้มากมายสารพัดแต่ทั้งคู่ก็ยังจับมือกันเหนียวแน่นฟันฝ่าทุกอุปสรรคเติมกำลังใจให้กันเสมอ ปัจจุบันทั้งสองก็ลั่นระฆังวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่ 3 หนูนาและจูเนียร์คู่รักรุ่นเล็กอย่างสาวหนูนาหนึ่งธิดาและจูเนียร์เดอะสตาร์ที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆได้ไม่น้อย ตอนที่ทั้งคู่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว ถึงแม้ว่าคู่นี้เขาจะอยู่คนละสังกัด แต่ก็อยู่ภายใต้ตึกแกรมมี่แหล่งรวมของดารานักร้องหลายร้อยชีวิต ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่วันหนึ่งจะเกิดปิ๊งรักกันเอง เพราะความใกล้ชิดและครั้งหนึ่งทั้งคู่ก็เคยเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกด้วย อันดับที่ 2 เชนและแพร เรียกได้ว่ารักแท้เริ่มต้นจากความสัมพันธ์ฉันเพื่อน 20 ปี โดยเริ่มแรกหนุ่มเชนเป็นฝ่ายหยอดขนมจีบสาวแพรก่อน แต่ก็ไม่เป็นผลและคิดว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ใช่ ต่างคนต่างไปตามหาความรักของตัวเอง แต่ก็ยังไม่ลงตัวสักทีเดียว จนล่าสุดทั้งคู่ก็กลับมาศึกษาดูใจ และเริ่มต้นรักครั้งใหม่สุดพิเศษ เป็นความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและเข้าใจกัน เพราะเริ่มต้นมาจากความเป็นเพื่อนรักกันนาน นิสัยใจคอรู้ทันกันหมด อันดับที่ 1 ยุ้ยและทัน เรื่องราวของคู่นี้ถ้าใครตามข่าวจะรู้ว่าดราม่าหนักขนาดไหนก่อนที่จะมาคบกัน ตั้งแต่เรื่องมือที่ 3 และเรื่องธุรกิจ แต่สุดท้ายเรื่องทุกอย่างก็คลี่คลาย จากเพื่อนกลายเป็นคนรัก และก้าวผ่านอุปสรรคทั้งหลายมาได้ จนในที่สุดก็จับมือกันแต่งงานแบบแฮปปี้สุดๆไปอีกคู่นั่นเอง